เมื่อเช้านี้พี่ก้าวขาไหนออกจากบ้าน
ขาซ้ายอ่ะ
เอาก็ฉันบอกแล้วไงว่าพี่ก้าวขาขวาออกจากบ้านเห็นไหมพี่ไม่เชื่อฉันวันนี้เลยมีแต่เรื่องซวยๆเลย
โอ้คุณ อย่าเชื่อเรื่องพวกนี้มากนักเลยนะ
พี่นั่นแหละหัดเชื่อซะบ้างนะลางสังหรณ์น่ะ ที่รัก จะไปทำงานแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ วันนี้เจ้านายมาตรวจงานด้วยแหละก็เลยต้องรีบไปหน่อย
อ๋อ นี่ที่รักเดี๋ยวถ้าจะออกจากบ้านอ่ะก้าวขาขวาออกนะ
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะน่าจะได้เจอแต่เรื่องดีๆ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อย่างนี้สิเชื่อเมียดีที่สุด
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะ
จ้ะจ้ะ งมงายไม่เข้าเรื่อง ไปทำงานกันนะที่รัก
จ้าและอย่าลืมก้าวขาขวาออกนะ
อุ้ยเวน ดันก้าวขาซ้ายออก ช่างมันเถอะ
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ
อืม
แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะทำไมถอนหายใจซะยาวเชียว
ก็วันนี้ดิ โดนเจ้านายบ่นทั้งวันเลย ทำอะไรก็ไม่ถูกใจขัดหูขัดตาไปหมด
เอานะไม่เป็นไรหรอก เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพี่เมื่อเช้านี้พี่ก้าวขาไหนออกจากบ้าน
ขาซ้ายอ่ะ
เอาก็ฉันบอกแล้วไงว่าพี่ก้าวขาขวาออกจากบ้านเห็นไหมพี่ไม่เชื่อฉันวันนี้เลยมีแต่เรื่องซวยๆเลย
โหคุณ อย่าเชื่อเรื่องพวกนี้มากนักเลยนะ
พี่นั่นแหละหัดเชื่อซะบ้างนะลางสังหรณ์น่ะรู้อะไรไหมคนโบราณเขาบอกว่าใครไม่เชื่อจะมีแต่เรื่องซวย
งมงายนะคุณ
ๆนี่ พูดมากจริง ไปไปอาบน้ำไปจะได้มากินข้าวกัน
เฮ้ยไปก็ได้วะ บ่นอยู่ได้
พูดอะไรไม่เคยจะเชื่อจะฟังเห็นไหมเลยมีแต่เรื่องซวยซะเลย นี่คุณ เวลากินข้าวเขาห้ามเคาะจานโบราณเขาถือ คุณไม่กลัวหรือยังไงเดี๋ยวพวกผีสัมภเวสีไม่มีญาติอ่ะก็มารังควานเอาหรอก นี่โบราณเขาบอกอะไรไว้อ่ะหัดเชื่อซะบ้าง ไอ้ที่คุณอ่ะไม่ก้าวหน้าทุกวันนี้เป็นเพราะคุณอ่ะไม่เชื่อรู้ไหม
โอ้ยคุณ จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคุณจะเชื่อเรื่องพวกนี้คุณก็เชื่อคนเดียวเลย ผมทำงานก็เครียดพอแล้วกลับมาต้องเจอเรื่องพวกนี้อีก ไม่ไหวแล้วเว้ย
เห็นไหมเนี่ยเป็นเพราะคุณเนี่ยไปลบหลู่แน่ๆเลยถึงได้เจอเรื่องแบบนี้
โอ้โห Morning จ้าที่รัก
ตื่นแล้วเหรอคุณ
จ้า
นี่คุณตั้งแต่เช้าแล้วอะไม่รู้เป็นอะไรหางตาข้างขวาฉันกระตุกบ่อยมาก สงสัยว่าจะต้องเจอเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยอะ
มันไม่มีอะไรหรอกมั้งคุณอย่าไปคิดมากเลย
เหรอ
ชื่นใจ โอ้ยอุ้ยอุ้ยใครเอาเข็มกลัดมาวางไว้นี่เนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
คุณ ฉันเองแหละพอดีว่าเมื่อวานฉันเอาออกมาใช้แล้วฉันก็ลืมเก็บ
อุ้ยเลือดออกเลย
คุณ หางตาฉันกระตุก แล้วคุณก็เจอเรื่องไม่ดี
เออจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะคุณเรื่องพวกนี้ต้องเชื่อไว้บ้างนะเราจะได้รู้จักป้องกันตัว
โอเคโอเค ผมเชื่อคุณก็ได้
ดีแล้วแหละคุณเชื่อเมียดีที่สุด
จ้ะ
ไหนดูสิ
เลือดออกแล้วเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยเจ้านายโทรมา สวัสดีครับเจ้านาย
คุณโน้ต ตอนนี้คุณว่างอยู่หรือเปล่า คุณช่วยมาหาผมที่ออฟฟิศหน่อยสิ พอดีผมมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย
อ๋อได้สิครับเดี๋ยวผมรีบออกไปครับ
ดีมาก เดี๋ยวเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
ใครโทรมาเหรอคุณ
เจ้านายผมนะเขาจะให้รีบออกไปหา งั้นเดี๋ยวผมรีบไปหาเจ้านายผมกันนะ
อ๋อ ค่ะ คุณ
อะไร
ได้ยินเสียงอะไรไหมจิ้งจกร้องทัก
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า ก็โบราณเขาบอกไว้ว่าถ้าจิ้งจกร้องทักตอนที่เราจะออกจากบ้านแสดงว่าเราจะต้องเจอเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย
เออจริงด้วย แต่คราวนี้ไม่ได้นะคุณผมต้องรีบไปหาเจ้านายอ่ะ
แต่ถ้าคุณออกไปนะรับรองว่าจะต้องเจอแต่เรื่องแน่ๆเลยคุณไม่เห็นเหรอเหมือนที่ผ่านมายังไงน่ะ ไหนคุณบอกคุณจะเชื่อฉันยังไง
เออ ผมเชื่อคุณก็ได้ แล้วนี่ผมจะต้องทำไงเนี่ย
เอาอย่างนี้คุณโทรไปแคนเซิลเลยบอกว่าผมไปไม่ได้แล้วโทรเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออโทร
อ่ะโอเค สวัสดีครับเจ้านาย คือผมคงไปหาเจ้านายไม่ได้แล้วอะครับ
อ้าวทำไมล่ะ
คือแบบนี้ครับเจ้านาย เอาตรงๆเลยนะครับ คือผมกำลังจะออกจากบ้านนะครับ แต่ว่าจิ้งจกที่บ้านผมเนี่ยมันร้องทักผม แล้วโบราณเขาบอกว่า ถ้าจะออกจากบ้านแล้วจิ้งจกร้องทักเนี่ย มันจะต้องเจอเรื่องไม่ดีอะครับ ผมก็เลยไปหาเจ้านายไม่ได้แล้วอะครับ
นี่คุณจะบ้าหรือไง จะไม่มาแค่จิ้งจกทักเนี่ยนะ
เออ ขอโทษจริงๆครับ เจ้านาย ผมไปไม่ได้จริงๆครับ
โอเค ไม่มาก็ไม่ต้องมา
แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วเชื่อเมียดีที่สุด
โอเค ดูทีวีต่อดีกว่า
จะไปทำงานแล้วเหรอ
จ้าที่รัก
นี่ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง วันนี้นะหางตาข้างซ้ายฉันกระตุกโบราณเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีแสดงว่าวันนี้เราจะต้องเจอเรื่องดีแน่ๆเลย
จริงเหรอ
จริงสิคุณไม่แน่นะวันนี้คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้
เออดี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  อุ้ยใครโทรมา เจ้านายโทรมา สงสัยจะเป็นเรื่องดีแน่เลย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วอุ้ยฉันอุ่นแกงไว้อยู่เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคสวัสดีครับเจ้านาย
คุณโอ๊ตคุณมาทำงานหรือยัง
กำลังจะไปครับเจ้านาย
ดี ผมจะโทรมาบอกว่าคุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะผมไล่คุณออก
อะไรนะครับไล่ออก
ใช่ เมื่อวานนี้คุณทำให้บริษัทต้องเสียเงินหลักล้านเพราะคุณไม่ยอมมาเพราะฉะนั้นผมไล่ออกแค่นี้นะ
นั่นแน่เป็นยังไงล่ะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอะไรนะ แหมก็ฉันบอกแล้วที่ไม่ไปเมื่อวานน่ะเจอเรื่องดีเลยใช่ไหม
ดีกับผีนะสิผมโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ฮะไล่ออก
ก็เพราะว่าผมไม่ได้ไปเมื่อวานเนี่ยบริษัทเสียหายหลักล้าน เป็นไงล่ะเพราะความเชื่อบ้าๆของคุณเนี่ยเชื่อเมียดีที่สุดเชื่อเมียดีที่สุดผมโดนไล่ออกเลยเนี่ย
ฉันขอโทษ
พอหยุดพูดเลยคุณอยู่ไปคนเดียวเลยผมไม่อยู่กับคุณแล้ว
คุณจะไปไหนอะกลับมาก่อนสิ โอ้ยจิ้งจกนะจิ้งจก โอ้ย
ชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย